สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนิทานเด็กเรื่องหนึ่งนะครับ คือเรื่องเจ้าขนปุกปุยกับนกจิ๋วตอนที่ 5 วันไม่มีกิน เราจะลองมาดูกันว่าเนื้อหาจากนิทานตอนนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจให้เราขบคิดกันบ้าง
ค่ะ เป็นตอนที่สถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดเลยนะคะ
ใช่ครับ เปิดเรื่องมานี่คือ กลางป่าใหญ่เลย อาหารเริ่มหายากแล้ว ท้องฟ้าก็ดูหม่นๆเนาะอากาศก็เย็นผิดปกติด้วย
อืม ค่ะ บรรยากาศไม่ค่อยดีเลย
แล้วตัวเอกของเราเจ้าหนูปุกปุยเนี่ย ตื่นมาก็เพราะท้องร้องจ๊อกๆเลย หิวมาก
ค่ะ แล้วเพื่อนซีอย่างเจ้านกจิ๋วก็บินมา
มาพร้อมข่าวร้ายเลย ว่าต้นเบอร์รี่ที่เป็นแหล่งอาหารหลักๆ เนี่ยแห้งเหี่ยวไปหมดแล้ว
แย่เลยนะคะ ไม่มีอะไรจะกินแล้ว
แต่ว่ามันก็มีจุดเล็กๆที่น่าสนใจ คือคืนก่อนหน้านั้น เจ้าหนูดันฝันถึงทุ่งลับครับ
อ่าฮะทุ่งลับ
ใช่ครับ เป็นทุ่งที่มีผลไม้เต็มไปหมดเลย ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาในใจว่า เอ๊ะ หรือว่ามันจะมีอยู่จริง ความฝันนั้นอาจจะเป็นทางออกก็ได้
ก็น่าคิดนะคะ แต่สถานการณ์จริงตอนนั้นคือไม่ใช่แค่สองตัวนี้ที่ลำบาก จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย สัตว์ตัวอื่นๆในป่าก็แย่เหมือนกันนะคะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
ก็มีกระรอกที่แบบว่าวิ่งวุ่นเลยหาอาหารแบบหิวโซเลยค่ะ แล้วก็มีแม่น้อยงอแงใหญ่เลยไม่มีอะไรตกถึงท้อง หรือแม้แต่ครอบครัวนาคที่อยู่ริมน้ำก็จับปลาไม่ได้เลย มันสะท้อนว่าปัญหาขาดแคลนอาหารเนี่ยกระทบไปทั่วจริง ๆ ค่ะ
โอ้งั้นก็น่าสนใจเลยครับ ที่เราจะมาเจาะลึกการเดินทางของเจ้าหนูปุกปุยกับเจ้านุกจิ๋วที่จะไปตามหาทุ่งลับในฝันนี่แหละ ว่าการผจญภัยครั้งนี้เนี่ยมันให้อะไรมากกว่าแค่การไปหาอาหารให้ท้องอิ่ม
ค่ะ การเดินทางครั้งนี้สำคัญมาก
การเดินทางนี่คือไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะครับ ต้องปีนเขาลอดโพรงไม้ข้ามลำธารที่แบบน้ำเย็นเจี๊ยบเลย
อือหือลำบากน่าดู
มีตอนหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือตอนไปเจองูหิวขวางทางอยู่
ค่ะ ทำยังไงคะตอนนั้น
แทนที่จะตกใจหนีไปเฉยๆนะครับ เจ้าหนูก็แบ่งถั่วเม็ดสุดท้ายที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยให้งูตัวนั้นไป
โหจริงเหรอคะ ทั้งๆที่ตัวเองก็กำลังลำบากอยู่แท้
ใช่ครับ แสดงถึงความเห็นอกเห็นใจมากๆ แล้วยังไม่พอนะ ยังต้องไปเสี่ยงใช้เถาวัลย์ข้ามน้ำตกที่เชี่ยวกรากอีก
ๆ ค่ะ เรียกว่าเอาชีวิตเข้าแลกเลย
แต่สุดท้าย พอฟ้าเริ่มสาง พวกเขาก็เจอจริง ๆ ครับ ทุ่งลับ
เจอจริงๆเหรอคะ
ครับเจอจริง ๆ ภาพที่เห็นคือ โอ้โห ผลไม้เต็มไปหมดเลย แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มีเบอร์รี่สีแปลกๆ กล้วยกับผลใหญ่มาก แล้วก็เมล็ดพืชอีกเพียบเลย
สุดยอดเลยนะคะแล้วพวกเขาทำยังไงต่อคะพอเจออาหารเยอะขนาดนั้น
จุดนี้แหละครับที่น่าสนใจ
ค่ะ
จุดนี้แหละครับที่ดิฉันว่ามันเป็น หัวใจสำคัญของตอนนี้เลย คือการตัดสินใจของทั้งคู่ หลังจากเจอขุมทรัพย์อาหารขนาดนั้น คือ น่าทึ่งมากนะครับ เพราะว่า เพิ่งผ่านความยากลำบากมาขนาดนั้น เกือบจะเอาตัวไม่รอด
ครับ เกือบไม่รอดจริง
แต่ความคิดแรก กลับไม่ใช่การรีบกิน รีบกอบโกยเพื่อตัวเอง แต่เป็นการแบ่งปัน
ๆ ใช่เลยครับ เขาเริ่มเก็บผลไม้ใส่ใบไม้กันใหญ่เลย เพื่อจะเอากลับไปฝากเพื่อนๆในป่า
อืม สุดยอดเลยครับ แล้วพอเขากลับไปถึงป่าพร้อมกับอาหารเต็มไม้เต็มมือเนอะโอ้โห
ค่ะ
บรรยากาศคงเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปเลยครับ สัตว์ทุกตัวแบบดีใจกันมาก วิ่งเข้ามากอด มาแสดงความขอบคุณ คืนนั้นที่เคยหม่นหมองเนี่ย กลายเป็นคืนที่แบบมีการเฉลิมฉลองรอบกองไฟเลย มีเสียงหัวเราะ เต้นรำร้องเพลงกัน
อืม มันไม่ใช่แค่เรื่องท้องอิ่มแล้วนะครับตอนนี้
ครับ มันคือสายสัมพันธ์ที่กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง
และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือคำมั่นสัญญาที่เกิดขึ้นในคืนนั้น
ค่ะ
สัตว์ทุกตัวในป่าต่างสัญญากันค่ะว่า ครั้งหน้าถ้าใครหิว เราจะช่วยกันอีกครั้ง
โอ้โห เป็นคำสัญญาที่ดีมากเลย
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะครับ แต่มันเหมือนการวางรากฐานหรือสร้างระบบบางอย่างขึ้นมา เพื่อจะรับมือกับความยากลำบากในอนาคตร่วมกัน ซึ่งมันก็ไปตรงกับแก่นของนิทานตอนนี้เลยที่บอกว่าในวันที่ไม่มีอะไร การแบ่งปันคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
จริงครับ ชัดเจนมากค่ะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าการแบ่งปันเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องคุณธรรมนะ แต่มันเป็นเหมือนกลไกสำคัญเลยที่จะทำให้ชุมชนอยู่รอดได้
ใช่เลยครับ การแบ่งปันของเจ้าหนูสองตัวในเรื่องนี้ มันเปลี่ยนวิกฤตส่วนตัว ให้กลายเป็นโอกาสสร้างความเข้มแข็งให้ทั้งชุมชนสัตว์ป่าเลยจริง
ใช่ค่ะ ทำให้เราอาจจะต้องกลับมาคิดต่อนะคะว่า ถ้าเรามองตามเจตนารมณ์ของนิทานเรื่องนี้ ที่ชี้ว่าการแบ่งปันสิ่งที่เรามีอยู่ อย่างเช่นอาหารในเรื่องนี้เนี่ยมันช่วยเยียวยาแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้ส่วนรวมได้
ๆ ครับ
และในสถานการณ์อื่นๆล่ะคะ ที่เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่มีอะไรเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นความรู้กำลังใจหรือแม้แต่เวลา
อืม น่าคิดครับ การแบ่งปันสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะสามารถเป็นของขวัญในรูปแบบไหนได้อีกบ้าง ที่จะสร้างผลกระทบดีๆ คล้ายๆ กันนี้ ให้กับคนรอบข้างหรือสังคมของเราได้บ้างนะครับ